โอเคครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube นะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube ช่องหมูน้อยมันทุกเม็ดครับ คลิปนี้ก็ ให้มือหนึ่งขึ้นครับ50คันบน แปลงนี้ลง3คันครับ อ่ะ32ไล่40แล้ว เอาหยุดทำไม32 40ละเมอใจครับ ล้อไม่ฟรีเลยสังเกตที่ท้อง <laughs> สังเกตดูที่ท้องครับ เอา32ไล่แล้ว เอาชนเลย <laughs> 50นี่จะหอนกับเพื่อนครับ ไม่รู้ว่าทำไมถึงหอนผมก็งงๆอยู่เหมือนกัน แต่40 32นี่ไม่หอนนะ ถอดใบมีดออกครับมันชนคันนาขี้เกียจ เก็บหลายรอบ ขับสบายนะถ้าถอดใบมีดอย่างนี้ ราดไฟเจียว อันนี้คราดของละเมอจุย อันนี้คราดของ50คันบนอันนั้นคราดของเสียโบด คราดของละเมอจุยนี่จะมีเส้นนะจะขีดเป็นเส้นนี้แหละ สอชัดเงิน รถเพิ่งล้างมาเมื่อวานครับ โดนฝุ่นอีกแล้ว นะ โอ้ แดนซิ่งครับอู้รอบเครื่องเร็วจัด <laughs> ไอ้ยะ โอ้ ฮะ ผมขับ32นะ ฮะ เกียร์3อ๋อ อ่ะลองไล่เกียร์3ดูดิ แรงจัดครับ ไอ้ยะ อ้าว ไปได้ไว้ เกียร์3ครับเกียร์3 ถุงนี้ลงอยู่5คันครับนู้นอยู่ฝั่งนู้นอีกคันหนึ่ง เซนิก 47ส่วนฝั่งนู้นก็ คูโบต้า L28 ครับในตำนานเลย นู่นอยู่นู่นจอดคันเดียวนะ อันนี้งานของเสียโบ๊ทนะครับ เสียโบ๊ทให้มาช่วยวันหนึ่ง ตรงนี้ ตอนไถตอนแรกอ่ะ 47ไถไม่เข้านะ4750ไถไม่เข้า เลยเอา57เสียโบ๊ทนี่แหละมาไถ เข้าครับ ไถได้3วันก็มาหว่านแล้ว มันจะบางไปนิดนึงนะผมว่า 32นี่แรงจัดครับ <laughs> ผมขับอยู่ครึ่งวันนะ ก็ รอบเครื่องนี้มีแต่ 2,500 ขึ้นครับ กว่าจะไล่ 40 ได้ไม่ใช่ธรรมดานะ รถมันคนละสเปคกันไปแล้วนะ 40 กับ 32 นี่ เสียบดให้เสียบดขับวันนั้นบอกเห็นบอกว่า เจ็บแขนครับ shuttle มันแข็งเหลือเกิน ใส่ shuttle ยากครับมันแข็ง ดูครับฝั่งโน้นคันเดียวก็ไม่เงาหรอกนะเพราะว่าใกล้ๆมีอยู่3คันแล้ว เอา ก็ได้ไม่เยอะหรอก วันละ10 ไร่ 10 ไร่ก็อยู่ได้แล้วครับ ตรงนี้เป็นนาลอกนะครับต้องรีบทำถ้าไม่รีบทำนี่ ถ้าทำช่วงฝนนี่โอ้ ติดลมครับ โอ้ มือเจยไม่เหยียบคันเร่งเลย เตะเตะเอา แล้วบอกว่ารถเร่ง เสียงก็เหมือน50นี่เสียงก็เหมือน MU49 นะ เพียงแค่มันมีเฟืองเสียงเฟืองหอนมาแทรกมันก็ ไม่ค่อยคล้ายครับ ดูครับบิงนี้ก็อยู่ที่ประมาณ เกือบ2 ไร่ครับ คนละ100ก็เสร็จแล้วนะ สวยสวยสวย แจ๋วแจ๋วลูกพี่ อ้าว 32ไม่วิ่งมาล่ะ โอ้คราดมันโดนคันนาครับ คราดอาจเบี้ยวได้นะ อ้าว <laughs> เจ้าโม ละเมอจอยนี่ โอ้โอ้โอ้ เอาเดี๋ยว50เก็บงาน มาดู47อีกทีมงานครับ เซนิก เปลี่ยนล้อหน้ามาใหม่ครับ ใช้ของดันหลบ เสียงเหมือนรถเสียเกมเลยเนี่ย ว่าเอ้ยมันยามรุดโซเลย เอา โอ้ สปริงมันไม่ได้ใช้งานเลยครับเนี่ย มันไม่จิกคันท้ายนะมันไม่กดคันท้าย คัดท้าย อะไรเสียโบท อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ